ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดได้รับทราบ คนไทยเราเนี่ยทราบว่าวันมาฆะวันวิสาขะ รู้กันเท่านั้นแต่โดยเชิงปฏิบัติไม่เข้าใจลึกซึ้ง เข้าใจกันว่าจาตุรงคสันนิบาตมั่งวันโอวาทประปฏิโมกข์บ้าง ข้อเท็จจริงวันมาฆปุณณมีดิถีเพ็ญกลางเดือนสามนั้น เป็นมงคลสมัยอย่างไร ที่นิยมกันว่าตรงกับวันจาตุรงคสันนิบาตกลันทิปัตประชุมตั้งหลักสอน คือประชุมตั้งวิชาครู ต้องการสอนวิชาครู ให้หลักพระพุทธศาสนาต่อไป ข้อเท็จจริงเป็นประการใด พี่น้องชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลายโปรดได้รับทราบ เมื่อก่อนนี้พระองค์ได้สำเร็จสัมโพธิญาณแล้วก็แสดงธรรมจักร กับโอตนสูตรโดยปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แล้วก็สอนมีพระอรหันต์ขีณาสพมากมายแต่ตำราครูยังไม่ได้หัด เรียกว่าวิชาครู แต่คนไทยเข้าใจผิดทำบุญทำบุญ แต่วิชาครูไม่เข้าใจคือเรียกตั้งหลักสอนพระพุทธศาสนาในวันมาฆบูชา
ปีนี้เป็นปีรักวัฒนธรรมไทย และศิลปะพุทธศาสนาด้วย อยากนมัสการถามหลวงพ่อว่าการเวียนเทียนนะครับ เวียนเพื่ออะไร และในขณะที่เวียนแต่ละรอบเนี่ยทำอะไรบ้างทางใจทางจิต
แหมดีมากเจริญพรขอตอบข้อหนึ่งก่อนแต่งตัวให้เขาสเปค ให้ไซเคิล มาวัดผ่านุ่งผ้าสั้นๆมาเวียนเทียนได้เหรอต้องชุดไหมไทย แล้วแต่งสูทแต่งให้เขาท่าเขาทาง พระพุทธเจ้าสอนนักสอนหาคือแต่งกายคือสิ่ง
ครับ
กายเรียบร้อย
ครับ
เข้าวัดจะเรียบร้อยแบบไหนก็ตามให้มันมีระเบียบมีระบบ
ครับ
เกิดขึ้นด้วย อย่างนี้เป็นต้นบางทีเนี่ยผ้ากายคือศีล
ครับ
แต่งตัวไม่เรียบร้อยแล้วจะไปเอาอะไร นุ่งผ้านุ่งผ่อนอะไรกันเนี่ยให้เรียบร้อยหน่อยได้ไหม ให้สวยน่ารัก สวยน่ารักคือศีล
ครับ
นี่แต่งตัวนี่วัฒนธรรม
ครับ
เราต้องนุ่งไหมไทยกัน หรือสูทอย่างนั้น เดี๋ยวนี้แต่งตัวเป็นฝรั่งมังค่าวัฒนธรรมไทยจะสูญไปนี่คือศีล
ครับ
นี่คนหนึ่งข้อสองเวียนเทียนเป็นประเพณีอย่างไร
ครับ
ทำไมต้องเวียนด้วยไม่เวียนจะได้ไหม
ครับ
ก็ได้แต่เวียนเทียนเป็นรูปธรรม
ครับ
ทำให้เกิดรูปแบบเห็นสวยงาม ให้เป็นระบบมีระเบียบดอกไม้ธูปเทียนคือรัตนตรัย
ครับ
ต้องการจะเวียนเข้าไปถึงจิตใจ ดอกไม้ธูปเทียนนั่น เทียนต้องจุดไหมไม่ต้องจำเป็น จุดที่จิต
ครับ
ผ่านหน้าอุโบสถ ปฏิมากรรมอยู่ในโบสถ์คล้ายว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคันธกุฎีของพระองค์ เราต้องการเวียนมาหาธรรมะ
ครับ
เวียนมาหาพุทธคุณ
ครับ
เวียนต้องการเอาพุทธคุณมาใส่ใจคือพุทธะ
ครับ
เวียนเข้าหาธรรมะเวียนเข้าหาพระสงฆ์คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จึงต้องเวียนครั้งแรกไม่จำเป็นจะต้องจุดเทียนจุดไฟ
ครับ
เดี๋ยวไปทิ่มกันเปล่าๆเดินให้มีระบบมีระเบียบเพียบด้วยวินัย
ครับ ครับ
ถึงจะเรียกว่าศีล หญิงชายทั้งหลายโปรดทราบมีระบบมีระเบียบคือแกงกายเรียกว่ารูปธรรม
ครับ
มันเห็นก่อนถ้าเราไม่เห็นดอกไม้ธูปเทียนแล้วจะเนิดยึดเหนี่ยวและนากายได้ยากต้องให้เห็นรูปแบบ
ครับ
จึงต้องมีประเพณีเวียนเทียน
ครับ
ถ้าไม่เห็นรูปแบบไปชัยโยกันบางวัดเนี่ย
ครับ
ขอบิณฑบาตขอฝากท่านสาธุชนด้วย อย่าไปโห่ร้องกองปีกกันเวียนเทียนพูดมาถึงตอนนี้ขอฝากด้วยเวลาบวชลูกบวชเต้ามาบวชกันนะแห่นาคบนสีมาได้
ครับ
แห่ได้แล้วกินเหล้าเขตสีมาได้แล้วเป็นบาป
ครับ
ขอฝากไปซะเลยนะทั่วประเทศจะช่วยกันทำหน่อย
ครับ
ช่วยกำจัดไอ้พวกนี้หน่อยเอาเหล้ากินที่เขตสีมาแล้วก็เถิดเทิงกลองยาวเท่งบองเท่งบองเท่งบองเจ้าลูกไปเฝ้าผู้เจ้าทำไมถึงไปกินเหล้า
ครับ
ควรจะพุทธคุณอิติปิโสภควาอรหังสัมมาดอกไม้ธูปเทียนมันเป็นรูปธรรมต้องการเข้าไปถึง รูปธรรมเข้าถึงธรรมะอย่างนี้เป็นต้น